เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Dragon nest rebirth of legend TH นะครับผม โอ้โห หายหน้าหายตาไปนานเลย ปรากฏว่ามีเพิ่งเห็นเขาอัปเดตข่าวคือตอนนี้ iOS ไม่หลุดแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่โหยหา Dragon nest เวอร์ชันมือถือก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยครับ แต่ว่าว่าจะแก้ก็ 2 อาทิตย์คนก็หายไปเยอะ ก็เผื่อใครจะให้โอกาสกับเกมนี้ก็สามารถกลับมาเล่นได้ iOS ไม่หลุดแล้วนะครับ ลงเน็ตวัว ลงเน็ตเซอร์เคบัสไม่หลุดแล้ว เอออย่าลืมไปอัปเดตก่อนด้วยนะ อัปเดตก่อน ถ้าไม่อัปเดตก็หลุดเหมือนเดิมนะครับ เออเดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดแต่โค้ดใหม่มีแค่โค้ดเดียวนะครับ กดที่คำว่าโบนัสนะครับ แล้วกดคำว่าแลกแพ็คใส่โค้ดตรงนี้ มีเอาโค้ดใหม่ไว้อยู่ข้างบนสุดอยู่ใต้คอมอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนโค้ดเก่าอยู่ข้างล่างแต่น่าจะหมดแล้วแต่ใส่เผื่อไว้ก่อนเผื่อใครใส่ได้ก็ลองดูแล้วกัน แต่โค้ดใหม่อะใส่ได้ใส่โค้ดหนึ่งได้แน่ๆแต่โค้ดล่างไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ลองดูแล้วกันเด้อ เผื่อใครจะมาเล่นนะครับ อันนี้บอกเลยคนไทยอยู่เซิร์ฟไหนเยอะ คนไทยอยู่ SH3 เยอะ อันนี้โปรโมทให้เลยแล้วกัน SH3 เผื่อใครจะมาเล่นก็สามารถเล่นได้ เออพี่หมีครับมาเล่นตอนนี้ตามทันไหม คำถามยอดฮิตเลยนะ เล่นตามทันไหม คือตอนนี้มันตันอยู่แค่เลเวล40 ครับ ตามทันแน่นอน แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าจะลงดันเน็ตอะไรไม่ผ่านใช่ไหมพิมพ์โลกเลยครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย เออช่วยผมด้วยครับ ผมไม่ผ่านดันวัวเดี๋ยวก็มีคนช่วย แต่แนะนำว่าให้ไป SH3 คนไทยเยอะสุดมันคุยภาษาไทยมันเข้าใจกันง่าย แต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นเซิร์ฟอื่นก็ไม่ว่ากันแต่ก็แค่ประชาสัมพันธ์เฉยๆ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ต่อไปอาชีพไหนโกงที่สุดนะอันนี้หมีก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วก็คือพระครับพระวางเสา damage ล้นฮิวก็ได้เป็นอาชีพที่โกงที่สุดแล้วเล่นไปไม่มีทางตกงานสายฟรีสายเติมน้อยก็อยาก happy ก็เล่นพระครับก็แค่นั้นเอง Paladin ต้องมีของนะ แต่ Paladin มันเป็นตัวแท้ง ถ้าเกิดเป็นสายฟรีไม่อัดของยากนิดนึงนะ มันยังไงต้องอัดสักนิดนึง แต่ถ้าเป็นพระไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าเกิดพระยิ่งสุลต่านยิ่งโคตรเทพเลยครับ เสาไฟฟ้าช็อตบอสวางจนตายก็ได้นะฮิวตัวเองอีก โอ้โห สุดยอด ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกเฮ้ยพี่ครับอย่างนี้มันก็พระออนไลน์หรือเปล่า Dragon Nest Priest อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถเล่นอีก 2 อาชีพที่โกงรองลงมาก็จะมีในส่วน Element ครับผมก็คือนักเวท แต่ว่าหมีไม่ได้ถนัดด้านไสยศาสตร์หมีก็ไม่ได้เล่นนะ แต่มันเก่งอยู่แล้วครับ ต่อไปลองมาอาชีพ3หมีให้ Mercenary ก็คือที่หมีเล่นอยู่ Sword Master เก่งเก่งไหมหรอ มันไม่ค่อยเก่งกับมอนเท่าไหร่อ่ะ แต่มันจะไปเก่งตอนช่วงเปลี่ยน Moon Lord แล้วท่ามันเท่มากนะกระโดดฟันกลางอากาศจ้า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 อะไรของมันนั่นแหละเท่ความเท่บวก100แต่เราพูดถึงถ้าเคลียร์ wave เคลียร์มอนในช่วงแรกถ้าอยากเล่นสบายเล่น Mercenary เลยครับ แล้วข้อดีก็คือมันมีท่าวิ่งด้วยแหละคือทำไมหมีไปเล่นธนูหมีอยากลองเปลี่ยนมันเล่นแล้วแบบ มันเร็วดีอะถ้าเป็นธนูเดินเต่ามากครับแต่ธนูก็เก่งเลือกเอาแล้วกันชอบอะไรก็เล่นไป อันนี้แนะนำ3อาชีพนะครับคนไทยอยู่ SH3 โปรโมทให้เลย3กับ7เนี่ยแหละแต่เห็น3เยอะสุดเอ้ย4ก็เยอะนะเลือกเอาแล้วกันนะครับมีคนไทยเล่นเยอะก็ดีครับเพื่อนๆก็จะมีคนแบกง่ายแค่นั้นเองครับก็ติดบอสติดอะไรพี่ครับผมไม่มีใครเล่นวัวช่วยผมด้วยครับก็พิมพ์โลกเลยช่วยวัวผมด้วยครับอะไรแบบนี้เลยแอปขะเลยคำเดียวอาจจะมี <laughs> อาจจะมีแก๊งหนุ่มๆมาช่วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ลองดูแล้วกันอ่ะ เลเวลไวๆทำไงคำถามยอดฮิตเลยครับมันจะมี ให้เราลงอ่ะรายวันไอที่เข้าไปตีกอบบินอยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนั้นได้ XP เยอะเพื่อนๆก็เล่นไปต่อไปวิธีการเก็บเลเวลคือกดซ้ายบนเพื่อนๆเห็นคำว่า quest คำว่าเมฆสงครามไหมกดเคลียร์ให้หมดเลยครับกดเคลียร์จนกว่ามันจะหมดตามเลเวลเราพอหมดแต่วันแรกมันตัน16มั้งวันที่2 24ป่ะหมีจำไม่ได้ขออภัยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย quest ไม่มีทำใช่ไหมไปต่อไม่ได้ทำไงเพื่อนๆดูขวาล่างเขาว่า FTG หลอดฟ้ามันจะจำกัดวันละ700อยู่แล้วมันรีทุกวันวิธีเก็บเวลให้ไวสุดก็คือไปหาดันที่เลเวลพอๆกับเราครับอย่างตอนนี้หมี26ใช่ไหม หมีก็ไปหาสัก26ก็ได้หรือ28ก็ได้แล้วก็แต่ว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นตามวันไปอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะแบบ ไปเลเวลดันตามวันอยู่แล้วไงใช่ปะ แต่ตอนนี้ก็ต้องหาเอาอะพยายามหาดันเลเวลพอๆกันแล้วก็ไปลงโหมดคำว่าห้วงอเวจีครับแต่ว่าให้หาปาร์ตี้นะไปลงคนเดียวอาจจะตึงแต่ก็ผ่านได้แหละแต่ก็ตึงอะ หาปาร์ตี้ครับแล้วก็ไปลงมันจะ XP เยอะสุดสมมุติถ้าแบบยากได้ XP 100,000ใช่ป่ะแบบห้วงอเวจีได้200,000และลง FTG นี้ก็ผ่านเร็วด้วยครับแล้วก็ XP ไวด้วยก็อันนี้เป็นคำแนะนำก็ลงตรงนี้แหละแล้วก็ไปตี quest goblin น่ะไอ300ตัวนั่นน่ะในห้องนะครับก็อัพเลเวลไปก็มี quest เหลืองก็ไปทำแค่นั้นเองครับ คือเกมนี้จุดมุ่งหมายมันไม่ได้เก็บแค่เลเวลเพราะว่าเราตัน40เสร็จมันก็จบไงจุดมุ่งหมายเราคือการลงดันเน็ตครับหลักๆเลยนะ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ลงดันเน็ตไม่ได้ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ไม่มีใครช่วยพิมพ์โลกเหมือนเดิมอย่างที่หมีบอกพิมพ์ไปเลยครับโปรดช่วยผมด้วยครับวัวโหดเหลือเกินอะไรก็ว่าไปคิดว่าคนไทยมีน้ำใจอยู่แล้วคิดว่าเดี๋ยวคงมีคนมาช่วยครับ นั่นแหละเรียบร้อยครับจบเรียบร้อยแล้วส่วนหมีเล่นต่อหรือเปล่าเดี๋ยวหมีดูก่อน ถ้าไม่หลุดเดี๋ยวน่าสนใจอยู่นะถ้าไม่หลุดอะแต่ถ้าหลุดก็ไม่ไหวคือที่หมีไม่เล่นก็เพราะว่าหมีเข้าดันวัวดันเซอร์เคิลบัสนะหมีหลุดหมดเลยครับเล่นไม่ได้เลยจริงๆก็เลยแบบไม่ได้ทำกันถ้าใครตามหมีจะรู้อยู่แล้วว่าหมีเป็นสาย speed อยู่แล้วอะถ้าเกิดหมีเล่นก็ป่านนี้ก็ทำทุกไกด์หมดแล้วแหละ มันเล่นไม่ได้ก็เลยไม่รู้ทำไงจริงๆต้องขออภัยนิดนึงด้วยนะ อ่ะก็แปลว่าสรุปทุกอย่างเรียบร้อยการเก็บเลเวลไวการใส่โค้ดนะครับ หรือว่าอาชีพอะไรสบาย อันนี้แนะนำเลยถ้าเกิดเติมน้อยเล่นพระไปเลยไม่เสียใจแน่นอนพระคือพีทนะไม่ใช่ Paladin นะ แต่ว่า Paladin หลังๆจำเป็นนะ ดันตั้งแต่เซอร์เบรัสก็ต้องมี Paladin ถ้ามีก็ดี แต่พระมันจะสบายมันจะแบบ การเล่นมันแบบสบายปาร์ตี้ต้อนรับอบอุ่นอะไรแบบเนี้ยนะ อ่ะอย่าลืมใส่โค้ดด้วยแล้วกันนะครับ อาชีพเลือกเอาแต่บอกได้เลยว่าพระสบายสุดอ่ะแล้วเจอกันนะครับอ่ะยังมีใครให้โอกาสสำหรับ Dragon Nest Legend ตอนนี้ iOS ปรับไม่หลุดแล้วก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อยพี่มีครับผมแฟน Dragon Nest มากเลยเขาปรับไม่หลุดแล้วผมให้โอกาสครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ